ทริปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปตกปลากุเลาวังกัน
นี่แน่
ที่นี่กัดแม่นอยู่
อือหือ อุ้ยนี่ไงโดนอีกแล้วอุ้ย อุ้ยไมโครจิกครับผม
หวานๆกับสายเล็กๆนะครับวันนี้ sinsation
นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยตัวนี้ใหญ่ กระพงปะเนี่ย กระพงแล้วแหละ
สวัสดีครับพวกผมนะครับปอน Twenty-Eight นะครับทริปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปตกปลากุเลาวังกัน ซึ่งปลากุเลาวังเนี่ยเป็นปลาที่กินเบ็ดสนุกสู้เบ็ดมัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะหาตกได้ยากถ้าเป็นตามวัง เป็นปลาเกมที่ตกสนุกมากนะซึ่งวันนี้ผมไปตกปลากุเลาเริ่มต้นด้วยการเซตอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ผมคันที่เลือกใช้ก็จะเป็นคันที่ weight ไม่ใหญ่มาก อย่างคันนี้ก็ weight ประมาณสักแปดสิบเจ็ดก็เป็น weight กลางๆ คันนี้ก็คือใส่สายที่ใหญ่ไว้หน่อย ตีพวก popper นะครับตีพวกปักซึ่งปลากุเลาเนี่ยกินเหยื่อหลากหลายประเภทมากนะแล้วก็นี่สายที่เราใส่ก็จะเป็น sinsation นะครับอันนี้ใส่ ศูนย์จุดแปด ประกบกับชุดนี้นะครับหนึ่งชุดเอาไว้ตีป๊อปหรือว่าเคาะปักนะครับ ในบางครั้งตกกุเลาวังเนี่ยบางทีก็อาจจะผิดคิวเจอกระพงบ้างเป็นบางครั้งบางคราวก็ว่ากันไป อันนี้ sinsation ศูนย์จุดแปด นะครับวันนี้เราใช้ซีรีส์สายเล็กเลยนะครับอีกคันหนึ่งเล็กลงไปอีกนะครับอย่างคันนี้ที่เราจะเอาไปในทริปนี้กันก็จะเป็นคัน weight ประมาณสักเอ่อ สามขีดสิบหรือว่า สี่ขีดสิบสอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เราจะเอาไปใส่เป็น sinsation ศูนย์จุดสี่ นะอันนี้เล็กไปเลยนะครับ เอาไปสองคันเพื่อที่จะเล่นเหยื่อได้หลากหลายขนาดเพราะว่าปลากุเลามันค่อนข้างที่จะตกใจง่ายด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยตีป๊อปพักหนึ่งพอมันกินบ่อยๆเข้ามันโดนบ่อยๆเข้ามันตื่นมันก็จะไม่กัดผิวน้ำก็จะเล่นเป็นพวกไมโครจิกเป็นพวกกระดี่อะไรก็ว่ากันไปนะแล้วแต่ที่เราจะเลือกใช้นะครับสายที่เราเตรียมไปนี่เลย สองไซส์นะครับตกกุเลาวังศูนย์สี่ ศูนย์แปดนะพิวๆแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะยังไงก็ต้องมี shock leader นะก็ เลือกใช้เป็นสองไซส์เหมือนกัน Illusion นะครับ ยี่สิบห้าปอนด์กับสามสิบปอนด์นะกุเลาวังทริปนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองดูกันยังไงก็ ไปตกปลากุเลากันดีกว่าเจอกันที่วังเลยครับผม
เห็นพี่โดนไปตัวเดียว พี่เขาโดนหลายตัวอยู่ พี่ผมคอมพี่เขาอยู่ด้วย ให้เขามา ข้างหน้าก็กินนะตรงประตูอ่ะ
กุเลาเหรอ
แต่ว่าไม่ใช่ตรงประตูตรงนี้เลยนะข้ามไปอีกโค้งหนึ่ง
กุเลาอยู่มีกุเลาอยู่นี่ก็ได้สามตัวแล้วนี่ แต่ไซส์สวยอยู่
ตัวดีอยู่ไหม
อืมตัวสวย
ครึ่งโล
ไม่ถึง สองสามขีดได้อยู่
นี่แน่ ข้างหน้าผมกัดสามทีตัวไม่โต โอ้ยกระพง
เราไม่ใช่เหรอ
<laughs> กระพงตัวนู้นกระพง ของผมมากุเลา อืมมาแล้วนะฮะ โอ้ย ตบบอสกุเลา ไซส์ดีเลยนะกุเลาวัง อือหือ ลงไปกินเลย กุเลากุเลา ผิวน้ำไม่กินก็ลองเปลี่ยนเป็นไมโครจิกดู อืม สวยงาม นี่ก็สลับเป็นไมโครจิกนะครับ ลงไปกัดเลย ชุดเล็กๆนะครับวันนี้เกมเบาเรา sinsation ศูนย์จุดแปด พวกไม่พอใจกระโดดใส่เสื้อเลย <laughs> สำหรับจุดที่เราเลือกตกนะครับผมก็เนี่ยเป็นช่วงโค้งขอบบ่อมันก็จะมีความลึกของร่องน้ำระดับหนึ่งช่วงนี้ก็เก็บเป็นด้วยเหยื่อไมโครจิกนะครับแล้วก็ตีไปนะครับแล้วก็ ปล่อยเหยื่อลงถึงหน้าดินนะครับแล้วก็กระดก สามสี่ ทีแล้วก็ปล่อยนะครับคือจังหวะให้เหยื่อเหินขึ้น แล้วล่อนลงช่วงจังหวะที่ล่อนลงเนี่ยกุเลาจะชอบกัดตอนนั้นนะครับ เคาะเคาะปล่อย กุเลาเป็นปลาที่สายตาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็กัดเหยื่อ เร็วนะครับค่อนข้างเร็ว สับอย่างเงี้ยมันก็กัดทันนะครับแล้วก็ปล่อย ปล่อย ไปลองตื้อกันต่อว่าจะโดนบ้างไหมนะครับ อุ้ยนี่ไงโดนอีกแล้วอุ้ย อุ้ยไมโครจิกครับผม
กดยัง กดยัง อุ้ยใหญ่ด้วย
เออ
ใหญ่ด้วย
ไปไหนอ่ะ <laughs> เอาเอาไม่ไม่ไปแล้ว
เราไป
เราเว้ยเราใหญ่เว้ย
เออ
เจอเราใหญ่
หากูเราไปทอด
มันอยู่เนี่ยแหละ เป็นไงเป็นไง
นี่นี่นี่ โอ้โห
ได้คอนเทนต์นะได้คอนเทนต์
สายเล็กๆนะเพลิน
ที่ใหญ่ด้วย
ใช้ได้ใช้ได้ตอนนี้ใช้ได้
ครึ่งโลไซส์แบบสามสามสองสามตัวโลได้อยู่
ยกขึ้นมาเลย กระดกกระดกไมโครนะก็เหยื่อเล็กๆนะ ช่วงที่ต้องเก็บนะครับมันก็ ไล่หาเอาคือปลากุเลาเป็นปลาที่ ตื่นง่ายตกใจง่ายนะ ต้องเงียบๆแล้วก็ค่อยๆตามเก็บนะนี่อีกหนึ่งแต้มนะไซส์ดีหน่อยนะครับวันนี้ sinsation นะครับ ศูนย์จุดสี่ ที่ใช้อยู่นะครับกับคันนี้ก็คือกุเลาเนี่ยเราใช้เหยื่อที่หลากหลายไซส์นะมีตั้งแต่เหยื่อเล็กจนถึงเหยื่อกลางๆนะครับ popper บ้างไมโครบ้างกระดี่บ้างนะนี่เราใช้เป็นไมโครนะครับกระดกกระดกกุเลาเนี่ยโดยสัญชาตญาณเขาเป็นปลาที่ ตาใหญ่นะครับลูกตาโตนะไล่เหยื่อเร็วไล่เหยื่อทันนะเร็วแค่ไหนถ้าเขาจะกัดเนี่ยเขาทันนะ ก็เคาะไมโครได้มาอีกหนึ่งตัว หวานหวานกับสายเล็กๆนะวันนี้ sinsation สนุกเลย
ใช่ไอ้นี่ไกลเลยตีขอตึ้งตึ้งจับตึ้งตึ้งจับเลย
เนี่ยเดี๋ยวเคาะเคาะเผลอๆไปเดี๋ยวก็โดนตัวโตๆไซโลอ่ะ เดี๋ยวก็มีโดน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นขอบร่องไงพี่ก๊อฟ มันก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ใช่นี่ไงนี่ไง
จะไม่ใช่การซ้ำกดกล้องยังเนี่ย
อุ้ย เฮ้ยตัวใหญ่เว้ยตัวนี้
อุ้ยมันอยู่ริมจริงว่ะมันอยู่ริม
อุ้ยใหญ่
ใหญ่จริงเก็บเก็บสายหน่อย
อุ้ยปอนกดกล้องยังเนี่ย
กดอยู่กดอยู่
อ๋อมันอยู่ริมมันอยู่ริมสุดๆเลย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนวะ
ไม่ใหญ่แล้วเหมือนจะเกี่ยวเราแบบค่อมๆตัวมันมา เออแต่ว่าก็ก็ตึงอยู่
ไซส์อ่ะก็มีไซส์อ่ะ
แต่น่าจะมี
ก็มีไซส์อ่ะ
ครึ่งโลได้อยู่มั้ง
ไปด้วย
โอ้ติดเบ็ดครบเลย
โอ้โห
อยู่เลยพี่
ไม่รอด
โอ้โห
ไม่รอด
ไม่หลุดอ่ะ
ติดหลังเลยอ่ะ
อ่ะตัวนี้ขากล้องไปเลยนะครับ กูเรากับเหยื่อตอนนี้พอปลาเริ่มไม่กินเนี่ยเราก็ลงน้ำลึกเลยนะเคาะตามร่องนะเราอยู่ตรงช่วงโค้งพอดี
กากเลยพี่ถ้าคันเล็ก
ก็เป็น micro jig
มาน่าจะโดน
นะครับ เจ็ดกรัมสิบกรัมแล้วแต่นะครับอันนี้น้ำไม่ลึกมากก็ใช้สักเจ็ดกรัมสวยๆ กับสายเล็กๆของเรานะวันนี้เราใช้ไล่มาอุปกรณ์ให้เล็กลงหน่อยนะ ศูนย์จุดสี่ sinsation ตกเรามันมากนะ ชุดอุปกรณ์เล็กๆโอ้โห ถ้าโดยใหญ่ก็ สนุกเลย นี่ ครับ
ที่บอกที่ไปซ้อม
อือหือ บอกแล้วตรงนี้มันยังมีอยู่ดกดกปล่อยดกดกปล่อย พอคิดจะย้ายที่ไม่ไปไหนเลย <laughs> กระดกกระดกปล่อย เต็มปากขึ้นมา ก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับก็อยู่ตรง เหลี่ยมโค้งของบ่อที่เดิมนะก็ตื้อเอานะครับพวกนี้มันจะเวียนเข้าเวียนออกไปเรื่อยๆนะแล้วแต่จังหวะที่มันจะมาเจอเหยื่อเราพอดีนี่ก็เก็บมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ยังคงเป็นไมโครจิกเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้แดดออกแรงนะครับผิวน้ำไม่กัดแล้วนะก็เคาะใต้น้ำใช้วิธีการตีไปนะครับกระดกกระดก สัก สามสี่ ทีแล้วก็ปล่อยมันจะชอบกินจังหวะที่เหยื่อกำลังร่อนลงจะฉวยไปเลยนะนี่ก็เก็บมา เรื่อยๆนะ กุเลาเป็นปลาที่ตกสนุกนะครับแต่หาที่ตกยากมากนะถ้าเจอก็ มีโอกาสก็ต้องไปลองสัมผัสดู สู้เบ็ดสนุก กินเหยื่อเราใจ ยกให้เลยกุเลานะครับ อุปกรณ์เรา sinsation ศูนย์จุดสี่ นะครับจาก Duraking นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยตัวนี้ใหญ่ กะพงปะเนี่ย กะพงแล้วแหละ กลางบ่อตัวนะครับ โอ้ย โอ้โหสามโลบวกอ่ะ อยู่ตรงหน้าอยู่ตรงกลางติดที่เก็บก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โห ศูนย์จุดสี่จ้ะ โอ้พี่อีกนานอ่ะผมบอกเลย ไม่ไม่เดี๋ยวมันเข้าไปต้นไม้ไง นี่แหละปลาตัวนี้แหละ อุ้ย เฮ้ยโอ้โหติดเบ็ดติดไอเบ็ดที่หักด้วยนะ <laughs> เฮ้ย โอ้ย ดึงขึ้นมาก่อน โอเค thank you โอ้ยสามกว่า โอ้ย ศูนย์จุดสี่ครับ ตอนนี้นะ หากุเลากุเลาไม่เล่นด้วยนะกระพงมาเล่นแทน โอ้ไซส์ นี่เลยโอ้ย กับสายเล็กๆ ศูนย์จุดสี่ ตั้งใจตกกุเลาแต่ว่ากระพงดันมากิน <laughs> ดูดิ ประมาณสามโลบวกลบนะครับขึ้นต้นด้วยสามแน่นอนแหละตัวนี้นะตึงๆเลย นะครับกินไมโครเหยื่อตัวติดเดียวเองนะครับ อุปกรณ์เล็กวันนี้ ขืนมากไม่ได้ต้องค่อยๆเล่นนะก็เอาอยู่นะครับ เราใส่สายเป็น sinsation ศูนย์จุดสี่ นะครับ ส่วนช็อคหน้าเนี่ยเป็น Illusion นะครับยี่สิบห้าปอนด์ โอ้โห เต็มเต็มเลยอะ <laughs> โคตรตึง ดูดิ สุดยอด โอเคครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นทริปที่เราได้ไปตกปลากุเลาวังกัน ก็ผิดคิวโดนกระพงใหญ่เป็นตัวหนึ่ง โดนกับสาย sinsation ศูนย์จุดสี่ ก็เล่นกันหวานๆสนุกสนุกกันไปเลยนะ ก็สองคันที่เราพกไปนะครับ ก็ได้ใช้ทั้งวันเลยนะครับ ก็สลับกันตามขนาดเหยื่อนะ อุปกรณ์ที่เหมาะสมก็ทำให้เกมมันสนุกขึ้นไปอีกนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับสายซีรีส์เล็กๆของ Duraking ในซีรีส์ sinsation นะครับ มีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาด มีทั้ง multicolor แล้วก็เป็นแบบสีเดียวนะครับ ความยาวมีทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็ สามร้อย เมตร ให้เลือกใช้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากไปลองจับลองหากันดูนะครับสำหรับร้านค้าหรือนักตกปลาที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายของเราโดยตรงได้นะครับ ลุงโอ Tackle Group นะครับ ไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วย sinsation เจอกันคลิปหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่ไง นี่ไง